ไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งปัญหานะฮะสำหรับใครที่ใช้ Facebook และอาจจะมีข้อความมาอย่าง inbox ส่วนตัวจากเพื่อนเราบอกว่าขณะนี้มีปัญหาเรื่องเงินอยากจะให้โอนเงินมาให้หน่อยฮะบางคนพอโอนไปแล้วปรากฏว่ามันรู้ทีหลังว่าไม่ใช่เพื่อน
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะก็คือจะต้องเช็คกันให้ดีๆล่ะค่ะวันนี้มีคำแนะนำจากทางตำรวจ
ครับ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะก็เตือนวิธีป้องกันง่ายๆเลยทางเจ้าหน้าที่บอกยึดหลักสามข้อคือห้ามมึนห้ามซื่อและห้ามขี้เกียจอย่างเด็ดขาดค่ะ
ครับ อืม ก็บอกว่าดูตัวเลขครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับมีคนไทยโดนแฮ็ก Facebook แล้วก็อีเมลเป็นจำนวนมากครับมีเหยื่อที่ถูกหลอกโอนเงินรวมแล้ว ยี่สิบ ล้านกว่าบาทครับคนร้ายจะใช้วิธีการขโมย password นะครับซึ่งจะมี สาม วิธี วิธีแรกก็คือการแฮ็ก password ครับแล้วก็คาดเดาเอาว่าเจ้าของ Account รายนี้จะใช้ password อย่าตามวันเดือนปีเกิดปีเกิดหรือว่าตัวเลขโทรศัพท์ที่พอจะคาดเดาได้
ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักตั้ง password ตามตัวเลขเหล่านี้
ค่ะเพราะจำง่าย
หรือสอง อ่าใช่หรือสองใช้วิธีการสร้างหน้าเพจปลอมขึ้นมาแล้วพอเจ้าของเข้าไปใช้ไอ้เจ้าเพจปลอมเนี่ยมันจะเตือนว่า password ใกล้หมดอายุให้เปลี่ยน password ซึ่งคนร้ายก็สามารถได้ password ตัวใหม่ของเราไปได้พร้อมกับ
ค่ะ
password ตัวเก่าแล้วก็ใช้ไปแฮ็กคือไป login ในนามของเรา
คือจริงๆการตั้ง password เนี่ยบางคนบอกว่าควรจะมีตัวอักษรสลับกันด้วยเพื่อความยากในการคาดเดานะคะแล้ววิธีการสุดท้ายคุณผู้ชมฟังให้ดีๆค่ะคนร้ายจะปล่อยสแปร์เข้าไปขออภัยค่ะปล่อยสปายแวร์เข้าไปในเครื่องคอมแล้วสปายแวร์นี้ก็จะเข้าไปทำลายระบบจากนั้นจะเข้าไปถึงข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์คนร้ายก็จะรู้
ครับ
password ได้ทันทีนะคะนี่เป็นวิธีที่ค่อนข้างแยบยลมาก พอคนร้ายทำสำเร็จจากนั้นก็จะสวมรอยเป็นเจ้าของ Facebook แล้วก็ทำการส่งข้อความไปใน inbox ให้เพื่อนที่อยู่ใน Facebook ของเราเนี่ยโอนเงินมาให้ดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเพื่อนที่ส่งข้อความไปบอกว่าโอนเงินให้หน่อยนะเท่านั้นเท่านี้นะโทรเช็คดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ครับ อืม เพราะว่าบางครั้งนะฮะก็ถูกคนร้ายสวมรอยเป็นเพื่อนนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตั้งค่าความปลอดภัยเพิ่มเติมก็คือการใส่รหัสพิเศษ ทางผู้ให้บริการอีเมลจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ครับผ่านโทรศัพท์มือถือใส่ควบคู่กับ password ทำให้บุคคลอื่นไม่สามารถเข้าอีเมลของเราได้ซึ่งระบบความปลอดภัยแบบสองชั้นเนี่ยแหละครับค่ายอีเมลต่างๆก็จะมีให้ทุกคนใช้ฟรีสามารถใช้ได้เพียงแค่ต้องเสียเวลาเพิ่มประมาณ สองถึงสาม นาทีในการรอตัวของ
ค่ะ
password โอ ที พี นะครับ ส่วนพลตำรวจตรีสุภเสศบอกว่า ให้จดจำอย่างหนึ่งครับว่าห้ามมึนคืออย่าเป็นเพียงผู้ใช้เพียงอย่างเดียวไม่สนใจความรู้ในการป้องกันตัวเองห้ามซื่อครับก็คือต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตไม่เชื่ออะไรง่ายๆเพราะว่าแทบทุกส่วนแทบทุกสิ่งบนโลกออนไลน์ครับสามารถปลอมได้หมดและสุดท้ายคือห้ามขี้เกียจครับหากว่าผู้ให้บริการต่างๆมีระบบความปลอดภัยไม่ให้ใช้อาจต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องยอมสละเวลาหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะให้คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยค่ะ